สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ1สิทธิโชคอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ พระกิ่งทั้งหมดนะครับของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งอยู่ในถาดนี้นะครับที่ผมสะสมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีพระกิ่งอะไรบ้างนะครับ ที่ผมสะสมมีราคาไม่แพงนะครับ แพงๆขายไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ราคาที่ไม่แพงที่เก็บไว้ชอบแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ เรามาเริ่มกันได้เลยนะครับ ผมหยิบรุ่นนี้ให้แล้วกันฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นปี 2535 นะครับ เป็นพระกิ่ง 70 ปีนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับพี่ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเขียนว่าคูณนะครับ เห็นไหมครับ พระแบบนี้ยังอยู่หลักร้อยนะครับ มีกิ่งนะครับ ลองเขย่าดูนะ นี่ฮะ ยังมีกิ่งนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญพระกิ่งนะครับ โทษทีเป็น 70 ปีนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ เรามาดูต่อมากันเลยนะครับ พระกิ่งที่ยอดฮิตนะครับ ก็จะเป็นกิ่งอะไรดีนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้นะฮะ ถ้าผมนึกอะไรได้ผมก็จะหยิบมาให้พี่ๆดูเลยนะ กิ่งทองคูณนะครับ อันนี้กิ่งทองคูณก็ไม่แพงนะครับ อันนี้กิ่งทองคูณนะครับ เป็น สถานศึกษาสถาบันเขต3นะครับ ของโคราชนะครับ ที่สร้างนะครับ แบบเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนคำว่าคูณนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเขียนว่าทองคูณนะครับ ด้านหน้านะครับ เขียนว่าทองคูณอย่างนี้นะฮะ นะครับ ตรงฐานก็จะมี ตรงฐานก็จะต้องสลักไว้นะครับ ตรงฐานตรงดอกบัวเนี่ยฮะ จะสลักเอาไว้นะครับ ว่าทองคูณนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับ แบบนี้นะฮะ นะครับ ต่อมานะครับ กิ่งที่ยอดฮิตที่สุดก็เป็นกิ่งนี้นะครับ ที่มูลค่าก็เป็นหลักพันนะครับ อันนี้คือกิ่งสกนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ กิ่งสกหลวงพ่อคูณอันนี้เป็นปี 2536 นะครับ เราจะสังเกตได้นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเขียนว่าสกนะครับ สกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นคูณปริสุทโธนะครับ ด้านหน้าจะเป็น พระ สัญลักษณ์นะครับของพระราชินีนะครับ องค์สิริกิติ์นะครับ พระพันปีหลวงนะครับ นี่นะฮะ ปี 2536 นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งคูณทองนะครับ เป็นกิ่งคูณทองนะครับ กิ่งคูณทองปี 2536 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ พิเศษคืออะไรฮะ เป็นพระกิ่งนะครับ แต่ไม่มีกิ่งนะครับ ด้านก้นใต้ฐานนะครับ ก็จะเป็น มวลยาสูบนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นมวลยาสูบนะครับ อัดเอาไว้ในใต้ฐานกิ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากิ่งอุปถัมภ์นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ออกวัดบ้านแปลงนะครับ ปี 2536 นะครับ ด้านหลังนะฮะ ถ้าเราเห็นนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะปีพศนะครับ เขียนว่า 36 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกิ่งหลวงพ่อคูณอีกองค์หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาแพนกันเลยนะครับว่า ในถาดเนี่ยที่ผมสะสมเอาไว้นะฮะ มีกิ่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมไล่เริ่มตั้งแต่พวกนี้ฮะ นี่ก็เป็นกิ่งพ่อคูณนะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งรุ่นคูณพันล้านนะครับ เนื้อนวะนะครับ อย่างนี้นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นกิ่งนะครับ ซึ่งมีเยอะมากนะครับนี่ กิ่งนะฮะก็จะมีโค้ดแล้วก็มี number นะครับ มีหมายเลขตอกนะครับ ถ้าเห็นนะครับ มีโค้ดนะครับ มีโค้ด มีหมุดคำว่าคูณนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่ากิ่งปริสุทโธเสาห้าคูณพันล้านนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้คือเนื้อนวะนะครับ เราเห็นกันไหมครับ ผมจะไปค่อนข้างไวนิดนึงฮะเพราะพระ กริ่งนะฮะของท่านนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะครับ จะไปแบบช้าๆเนิบๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกริ่งคูณทองนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นกิ่งคูณทองนะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งยานนะครับ แบบนี้ฮะ กิ่งยานนะครับ มี number อยู่นะครับ นี่ฮะ อย่างนี้นะฮะ เป็นเนื้อนวะนะครับ เรามาดูกันองค์ต่อไปเลยนะครับ ก็มีหลายกิ่งนะครับ อันนี้กิ่งอิทธิบารมีนะครับ รุ่นอิทธิบารมีนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ปี 2537 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ 36 37 นี่ฮะ กิ่งอิทธิบารมีนะครับ ลักษณะของกิ่งอิทธิบารมีฮะ จะมีโค้ดอยู่ตรงก้นนะครับ ตรงก้นของท่านนะครับ ขององค์กิ่งนะฮะ จะมีอยู่2โค้ดด้วยกันนะครับ นี่ฮะ อย่างนี้ฮะ เห็นไหมครับ มี2โค้ดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ ของกิ่งอิทธิบารมีนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็ราคายังไม่แพงนะฮะ ด้านใต้ฐานก็จะมีหมายเลขนะครับ แบบนี้ก็ยังอยู่หลักร้อยหมดเลยนะฮะ แต่ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็สะสมเก็บเอาไว้นะครับ เรามาดูกันอีกฮะ กิ่งเป็นพระประธานนะครับ อันนี้คือกิ่งคูณลุ่งโลจน์นะครับ เป็นพระประธานนะครับ องค์นี้เป็นองค์ประธานเลยนะครับ ของพระกิ่งลุ่งโลจน์นะครับ แบบนี้ฮะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าคูณลุ่งโลจน์นะครับ แบบนี้ก็จะเป็นปี 2537 นะครับ แบบนี้นะ ก็จะมีเนื้อนวะ เนื้อสำริดนะครับ เนื้อทองคำอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป แต่ในที่นี้ก็เป็นเนื้อนวะนะครับ อย่างนี้นะครับ มาดูกันอีกฮะ มันมีเยอะเลยฮะ นี่กิ่งเฮงคูณเฮงนะครับ เฮงคูณเฮงหลวงพ่อคูณนะครับ ปี 2536 นะครับ ชื่อรุ่นว่าเฮงคูณเฮงนะครับ ใครมีก็จะมีแต่ความเฮงความมั่งมีนะฮะ เรามาดูด้านใต้ฐานกันนะครับ ด้านหลังนะครับ เขาก็จะเขียนว่าเฮงคูณเฮงนะฮะ ก็จะมีเนื้อทองเหลือง เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อเงิน เนื้อนวะนะครับ แบบนี้นะฮะ ทั้งสององค์นะครับ ก็เขียนว่าเฮงคูณเฮงเหมือนกันนะครับ แบบนี้ก็เป็นหลักร้อยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับ ก็ส่งรูปมาได้นะครับ ที่แอดก่อนนะครับ แล้วก็ KOON นะครับ ตามด้วย 168 นะครับ แบบนี้นะครับ กิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดู มันมีหลายแบบนะครับพี่ๆ กิ่งสกอันนี้ก็มีไปแล้ว ต้องดูฮะ อันนี้ก็กิ่งคูณพันล้านนะครับ คือรวมกันอยู่ในนี้ฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรก็สะสมมาไว้นะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับ ก็ฝากติดตามหนึ่งสีโชคด้วยนะครับ หรือถ้าท่านใดไม่มั่นใจนะครับ ก็ส่งรูปมาได้นะครับ ที่หนึ่งสีโชคนะครับ วันนี้ผมหนึ่งสีโชคขอลาพี่ๆเพียงไปเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาพร้อมกับถาดพระกิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ